ครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้นาหักนะคะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ มือนี้สาวเมืองศรี ออกมาเลาะป่าคือเก่านะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีแดดนิดนึงนะคะตอนเช้ามาอากาศ อยู่ที่ศูนย์องศาเนาะจ้ะเนาะก็มีหมอกนิดนึงละกะ เริ่มเที่ยงบ่ายมามีแดดนิดนึงนะคะแฟนน้ำเพิ่นว่าฝ่าวไปฝ่าวมาฝนสิตกมาอีกนะคะแต่น้ำก็ออกมานะคะเลาะเบิงป่าเนาะจ้ะเนาะว่า น้ำคิดว่าปีนี้นะเห็ดอ่าผึ่งนะคะกับเห็ดอ่า เห็ดผึ่งแม่มดกับเห็ดอ่าสไตล์พินเพิ่นจะออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันหนาวก็จริงค่ะแต่ว่าย่ำบ่ายๆมันมีแดดนะคะ น้ำก็เลยตามมาเบิงนะคะเพื่อนๆว่าจะมีเห็ดให้เฮาเก็บบอนะคะมานบ่มานอย่าว่ากันด้วยจ้ะถือว่ามาสูดอากาศแล้วกันนะคะตามมาเบิงในคลิปจ้ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ใบไม้กระร่วงโรยมาหมดแล้วค่ะนะคะ ผสมผสานกันไปใหม่นะคะเบื้องเห็ดนี่ต้องดูช้าๆนะคะเพื่อนๆเบื้องเร็วบ่ได้นะคะใบไม้กับเห็ดอันเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นเห็ดเอ่อ อย่างนอกจากขออนุญาตเบื้องด้วยจ้ะ คือเห็ดไข่นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็ดชนิดนี้น้ำก็เคยอ่าต้องศึกษาไปก่อนนะคะแต่ว่าน้ำแค่เบื้องซื่อๆนะคะ นี่จ้ะ เห็ดไข่จ้ะเพื่อนๆขาหน้าหนาเบื้องเลยจ้ะ กับบ่เป็นอย่างนะคะถือโอกาสเคลียร์เบิงเนาะจ้ะเนาะนี่จะใบใหม่นะคะ เพื่อนๆ นะคะไปเบิงกันนะคะไปลุ่นๆน้ำกันนะคะเพื่อนๆมานมามานกะ ถือว่ามายางปลานะคะน้ำจอดจักรยานใบ อันนี้เป็นเศษเห็ดที่น้ำเคยเอามาถิ่มเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นยังมาท่านสลายอยู่ค่ะยังสดๆอยู่นะคะ น้ำว่ากิน <laughs> กินหยังกินหยังแท้ๆมันกินเห็ดที่เจ้าของเอามาถิ่มนะคะเพื่อนๆคืนสปอร์เห็ดให้กับธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะคืนปลา คืนอ่าสปอร์ น้ำจอดจักรยานไว้แล้วก็ย่างขึ้นมานะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆถ้ามาลุ้นน้ำกันนะคะ นี่เรื่อยๆอยู่จ้ะเห็ดก็ได้แต่ว่า เพิ่นออกมาโดนเนาะจ้ะเนาะเฮากะ เลือกเบิ่งนะคะว่า ใส่ได้บ่นะคะ เห็ดที่น้ำอ่าเก็บไปเนาะจ้ะเนาะ น้ำไปแบ่งให้หมู่ผู้นั้นผู้นี้นะคะตอนนี้กะ ที่ฟีดเอาไว้กะจะมือตู้แล้วจ้ะ ป้าดเพื่อนๆหนึ่งสอง สาม สามดอกจ้ะ ใช้ได้ไหมเนาะ นี่ค่ะ พี่ที่เพื่อนกินนะคะเพื่อนๆน้ำเก็บไปให้เรื่อยๆส่วนมาปลาบ่อยากมานะคะและเวลาช่วงที่เฮ็ดออกขอจมนี่ด้วยจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นเห็ดผึ้งแม่มดเนาะจ้ะเห็ดผึ้งเลือดนะคะ ชนิดนี้โดยส่วนตัวสาวเมืองศรี มักนะคะ แต่แค่ว่าเวลากินเพิ่นล่ะต้องเวลาจะไปปรุงอาหารต้องต้มให้สุกก่อนนะคะค่อยไปปรุงแล้วก็ ห้ามห้ามกินเห็ดชนิดนี้กับแอลกอฮอล์แค่นั้นนะคะ โดยส่วนตัวนะคะที่ได้ศึกษามาตามตำราของเยอรมนีเนาะค่ะเนาะ ว่าแล้วว่าอีกกราบขอโทษนะคะ น้ำขึ้นมาน้ำว่าจะซื้อบ่มีเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ มีดกับไอ เป๋าเป้นะคะอยู่ในอ่า จักรยานนะคะเพื่อนๆไปจ้ะ เอาไปตัดอยู่ข้างล่างนะคะ มองนี่ทางทางคนยางหลายๆนะคะบางเทื่อเขาเจ้าก็เอาหมาเอาหยังมามาย่างเนาะจ้ะ ไปจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าในในฟีดน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำฟีดเอาไว้ประมาณเกือบสิบ ยี่สิบถุงนะคะ พี่แล้วก็โทรมาเล่าก็เอาไปฝากหมู่ผู้นั้นผู้นี้แต่ว่า ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะความตั้งใจก็คือเก็บไปแบ่งหมู่อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า น้ำหน่อยใจแต่ย่ามส่วนมาปลาเห็ดเราบ่มานะคะแล้วเวลาเห็ดออก เอิ้นมาอ่าเอาไปฟีดไว้เล่าก็บ่ไปฟีดนะคะ น้ำทั้งเก็บทั้งฟีดไว้ล่ะค่ะ ย่ามมันนั้นเราก็โทรมาเอานะคะก็เลยเออ ก็สร้างเถอะจ้ะก็ถือว่า น้ำกินผู้เดียวน้ำก็กินบ่หมดจ้ะเอาเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ นั่งซ่อนโตดีแท้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งอ่า Hexe เนาะจากภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ คนไทยไกลบ้านอ่าเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ นี่จ้ะ ซ่อนโตดีแท้จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็น สไตล์พิลนะคะแม่น้ำเมืองด้วยจ้ะนี่ค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้แม่นป่ะจ้ะ อ๋ออันนี้เป็นล่าแล้วนะคะบ่แม่นค่ะ แต่น้ำจะเอาเลี่ยงเลี่ยงเนาะค่ะเพื่อนๆ ตามจริงเวลาน้ำเก็บเห็ดใดน้ำอยากเห็ดงามๆสาๆอยู่จ้ะบางเทื่อโคตรมากนะคะ เขาเจ้าก็โอ้ยเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวน้ำไปเอาขออนุญาตไปเอามีดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะมาตัดขานะคะเพื่อนๆจะได้เอาเสือเพื่อถิ่มในป่าเนาะจ้ะเนาะ วาย ต้มกินแกงกินกรุบกรุบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จักรยานนะคะกระเป๋เนาะจ้ะ ไปจ้ะเพื่อนๆน้ำย่างไปเอาเอาย่างๆเลยจ้ะเพื่อนๆพยายามมัน ก็มีเพื่อนๆเพื่อนแนะนำมาเนาะจ้ะเนาะว่า สามารถสีเฮ็ดคลิปแล้วเฮ็ดยาวๆเนาะจ้ะเนาะน้ำก็จะพยายามนะคะบางเทื่อน้ำก็ เฝ้าหน้าเฝ้าหลังนะคะเพื่อนๆลง มองนี้น้ำเคยเก็บอ่า Summer Style Pin นะคะ กับสไตล์พินเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะเอาโทรศัพท์ออกมานะคะแล้วเอ้ยเอามีดกับอันนี้ออกมาแป๊บหนึ่งด้วยจ้ะจะเพื่อนๆต่อปลาที่สองนะคะใบไม้ร่วงลงมาเกือบจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆอากาศก็จะครึมๆเนาะจ้ะ แสงแดดมาแป๊บเดียวนะคะ ขนาดน้ำว่าน้ำฝ่าออกมานะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการมายางออกกำลังกายนะคะเจอเห็ดกระเดเก็บนะคะล็อกดาวน์รอบสองนะคะเนาะ เขาป้าหาเห็ดนี่แหละจ้ะเพื่อนๆปลอดภัยนะคะ ไปยางห่างเขาก็บ่ค่อยจะเปิดนะคะเปิดเขากะ เปิดเป็นเวลานะคะเพื่อนๆแล้วอยู่นี่นะคะ ช่วงใบไม้ร่วงนี่เอ่อจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนี่ หน้าหนาวอ่าใกล้จะมาถึงแล้วนะคะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนี่เป็น เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นหิมะลงนะคะแต่ว่าน้ำกับมะยางสูบเอาโอโซนของต้นไม้เนาะค่ะเนาะเพื่อจะ สู้ๆกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะเพื่อนๆ เบิ่งนะคะว่าน้องนางเห็ดเพิ่นอำพรางโตปานใดจากเพื่อนๆนี่คือหลักฐานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูใบไม้นะคะ กับสีของเห็ดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นล้นมาปานนี้น้ำคิดว่าน้ำหาเห็ดน้ำก็ซื้อบ่ได้หลายแล้วค่ะแต่ก็ซื้อพ่อได้เก็บอยู่นะคะ แล้วก็ บางดอกก็จะว่ายแล้วจ้ะเพื่อนๆสั่นละค่ะนี่จ้ะ สั้นละค่ะเพื่อนๆมาเลาะป่าอ่าล็อกดาวน์รอบสองนะคะเนาะอากาศก็เย็นๆหนาวๆนะคะ เดี๋ยวฝนก็ใกล้สิมาแล้วน้ำขอจบคลิปไว้น้ำ เห็ดอ่าแฮกเซอร์เนาะจ้ะเนาะ ไปในเห็ดดอกนี้เด้อจ้ะเด้อถ้าเพื่อนๆมากกับฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยเป็นแรงใจคนไกลบ้านโดนๆด้วยจ้ะเด้อถ้าคลิปอ่า เป็นคลิปอ่า ของสาวเมืองศรีบ่ค่อยปังดอกจ้ะเพื่อนๆแต่กะ ใจรักนะคะอยากเข็ดเนาะจ้ะเนาะ ฝากดูแลคนไกลบ้านด้วยนะคะเจอกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆมันข่อยนะคะ น้ำหาหมองตั้งกล่องบอบอใดอาทิตย์เป็นใดจ้ะเดี๋ยวน้ำจะจะขีบเอาคือเก่าละค่ะ แป๊บหนึ่งด้วยจ้ะเด้อมันมันข่อยนะคะหมองนี้หาหมองตั้งกล่องบอบอใดระดับนะคะ เพื่อนๆเบิ่งถ้าเอียงตากะกราบขอโทษด้วยจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันค่อยๆโน่นๆขึ้นนะคะเพื่อนๆมองนี้นะ นี่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆน้ำขีบเอาคือเก่าจ้ะ จะได้ตัดขาแล้วก็โยนเสือปอเพิ่นถิ่มไปในป่าเนาะค่ะเฮาก็จะบ่ได้ถือของหนักกลับบ้านนะคะ ขีบกระดึงดะดึงดะด้วยจ้ะเด้อ เพราะมันข่อยนะคะ โอ้ย เห็ดผึ่งดอกงามอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ น้ำบ่ได้เอาอัน มีดอ่า มีดที่มีอันอันปัดขาเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ตัดออกเหลืองอุ้ยหุ้ยค่ะเห็ดเห็ดอ่าเห็ดผึ่งอ่าแม่มดนะคะ แกงแต่เพื่อนกระแสบนะคะเพื่อนๆใส่บะขามเปียกบานเฮ้านะจ๊ะ นี่จ้ะ มันหมานอยู่นะคะ ถึงอากาศจะเย็นจะหนาวกะยังมีเห็ดให้เก็บอยู่จ้ะเพื่อนๆล็อกดาวน์รอบสองนะคะ หาเก็บเห็ดป่านี่แหละค่ะเพื่อนๆหาเขาป่าเขาดงไปจ้ะ นี่จ้ะ แดดส่องนิดนึงด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยๆนะคะกลับบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะเพื่อนๆต่อนะคะ ถ่ายรูปนิดนึงนะคะถ้ามานอีกน้ำก็จะกดอีกด้วยจ้ะถ้าบ่มานก็เจอกันโอกาสหน้านะคะ